โอไฮโอโกไซมัสครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิว rank 3ตาของ แรงค์ยูนิคอร์นให้ดูนะครับผม จะเป็นยังไงรับชมกันเลยฮะ ก็เปิดมาเกมนี้นะครับผม ก็ เพื่อนก็จุก phase ท้ายนะ ผมก็ปั่นเสร็จก็มาซับเพื่อนนะครับผม เหลือเครื่องเดียวนะบาร์เทนเดอร์กำลังปั่นอยู่นะ ตอนนี้ผมก็รอซับแล้วผมยกหลอกไว้นะเมื่อกี้ อันนี้เขาหาเพื่อนไม่เจอแล้วผมก็ซัดไปเลยครับผม3ไม้นะ อันนี้ซัดเบาๆไปก่อนนะ ไม่ได้ combo รัวๆนะ เพราะว่า เผื่อกลัวตีไม่โดนเนี่ยผมกลัวตีไม่โดนก็เลยซัดไป3นะ อันนี้ก็ยืนมองหน้าอยู่นะ ว่าเขาทำอะไรผมไม่ได้นะ <laughs> อันนี้แอน TC นะครับผม อันนี้ยักษ์2 TC ครับผม เป็นแอนนะ แล้วก็นะผมเครื่องนี้มันจะเป็นเครื่องเตรียมจุดนะครับผมใกล้เสร็จแล้วผมก็มาปั่นต่อนะฮะ แล้วก็หลบไฟไปได้ทีหนึ่งครับผม อันนี้ก็โดนต่อนะ อันนี้ผมไม่เห็นนะ ก็เลยไม่ได้ฟาดกลับนะฮะ อันนี้ก็รอเครื่องเตรียมจุดนะฮะ แต่ก็บาร์เทนเดอร์ก็น่าจะมาซ้อนผมอยู่นะ เขากำลังฮิวอยู่นะ อันนี้คือเขาฮิวให้เสร็จเรียบร้อยแล้วผม แต่ว่าผมกลัวเขาจุดไม่ได้นะ ผมก็เลยมาซ้อนจุดให้ครับผม เรียบร้อยก็จุดไปได้เรียบร้อยแล้วผม ก็พับไม้ไว้ก่อนนะฮะ เผื่อเขามาเอาเรานะฮะ เหมือนว่าเขาจะบาร์เทนเดอร์ผมก็เลยไปเปิดประตูครับผม เกมเมื่อกี้จบด้วยการชนะนะครับผม โอเค แล้วก็มาเกมนี้ครับผมก็ Hunter เป็นนอตันนะฮะ อันนี้ก็เพื่อนจุกนานมากครับผม อันนี้เพื่อน phase 2นะ ผมก็มาดักเรียบร้อยครับผม ปาดไป3ทีฮะ โอเค ถึงกับแขนอ่อนเลยนะ จะบอกคออ่อน <laughs> แล้วแขนอ่อนเลย แล้วร้อนนี่ก็บอกไม่ได้นะฮะ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเพื่อนเหลือ phase หนึ่งนะฮะ ผมก็รอดึงไปนะ ก็เหมือนจะได้เวลาแล้วครับผมก็ตอนนี้ผมก็เข้าไปวัดเชิงหน้าเก้กับ Hunter ก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทัน phase จริงๆนะ แบบนอตันเขาเป็นแบบว่าตัวที่สามารถทะเลช็อกหน้าเก้าอี้ได้ง่ายมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเจอคนเล่นเป็นนะแบบนี้นะ อันนี้เขาก็ไปพาไปโซนเครื่องครับผม ผมก็เลยแบบไม่ต้องลองเชิงเขาหนามากไง แป๊บเดียวก็ได้ละดึงได้ ตอนนี้ผมก็ต้องตามซับ Mechanic จนกว่าเครื่องจะเตรียมนะ ตอนนี้เครื่องยังไม่เตรียมนะผมเหลือ2เครื่องนะฮะ แต่ว่าน่าจะเหลือประมาณไม่นิดหน่อยละ ก็รอซับไปเรื่อยๆครับผม อันนี้ซับเบ้านะ เราไม่เป็นไรครับผม Mechanic ฉีกระยะมาแล้วนะ อันนี้ผมก็รอซับต่อนะฮะ พยายามอยู่ซับเพื่อนให้ทันเครื่องจุดนะฮะ จังหวะนี้ ไม่งั้นน่ะ Mechanic ตุเย่ได้จุด3คนแน่นอนฮะ โอเค ก็วิ่งสวนกันไปฮะ นี่ผมก็ตามจุด Mechanic นี้ ถ้าเขามาใกล้ผมก็จะฟาดเขาเลย พยายามสร้างระยะห่างให้เขานะผม เรียบร้อยก็ไม้หมดพอดีนะ ตอนนี้เหมือนว่าเครื่องจะเตรียมเรียบร้อยแล้ว ผมก็วิ่งไปรอประตูนะฮะ เรียบร้อยผมเครื่องจุดได้นะครับผม แล้วก็เกมนี้ชนะครับผม โอเค ก็มาเกมสุดท้ายผมเกมที่3นะฮะ เกมเนี้ยก่อนเริ่มเกมอ่ะ ผมรู้ละ ผมมีลางสังหรณ์ว่าเกมเนี้ยต้องแพ้แน่นอนนะฮะ เพราะว่าดูจากจุดเกิดลูก้านะฮะ ผมไม่รู้ว่าจุดเกิดนี้จุดเกิดดีไหมแต่สำหรับผมอ่ะ จุดเกิดเนี่ย มันไม่ดีฮะ ผมรู้จากจุดเกิดผมก็รู้แล้วว่าเกมนี้ต้องแพ้แน่นอนนะฮะ ซึ่งนั่นแหละผมก็ลูก้าก็ล้มเรียบร้อยฮะ ตอนนี้เครื่องเราทั้งหมด5เครื่องนะครับผม แล้วตอนนี้ก็แอนก็ปาแมวมาโซนเครื่องผมนะ ผมก็ต้องออกเครื่องนะฮะ จริงๆเนี่ยผมว่าจะไปดึงเองไม้แรกนะ เราให้แบบลักกี้ปั่นไปนะ แต่ว่าลักกี้ก็มาซ้อนพอดีนะครับผม โอเค แล้วผมก็กลับมาซ้ำเครื่องเดิมไม่เสร็จนะครับผมก็ฝั่งนู้นก็ดึงกันได้นะฮะ แล้วตอนนี้ก็แมวจะบอกว่าลักกี้ ลูก้าก็โดนแมวล็อก แล้วก็โดนหวดไปหนึ่งทีครับผม แล้ววันนี้ผมต้องเข้าแล้วนะครับ เพราะว่าลักกี้เจ็บอยู่นะกำลังฮิวกันอยู่นะ แล้วก็ครับผม ผมไม่รู้นะ Hunter พกอะไรมานะฮะ เรียบร้อยก็โดน jump scare ครับผม แล้วก็โดนแมวไปอีกหนึ่งทีครับผม ตอนนี้ผมก็ฟาดไป2ทีครับผมโดนเปิดตัวท้องใส่หน้าเรียบร้อยครับผมไม่รอดนะฮะ หลงพี่มี skill เงี้ยเอามาแก้ผมโดยเฉพาะนะ คือผมก็ดึงไม่ได้ดิปกติผมดึงแอมไม่ค่อยได้หรอกถ้าเจอคนเล่นเก่งนะครับผม ไม่รอดไม่รอดจบ3เกมแล้วผมก็ชนะไป2รอบแพ้1รอบนะฮะก็ที่พลาดก็เราด้วยแหละแล้วก็ลูก้าพลาดที่ล้มไหวด้วยนะฮะเราแก้เกมไม่ได้เองนะโดนแก้ทางด้วยตัวทองผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด ถูกใจแล้วก็กด Subscribe ด้วยครับผมมาเจอกันครับบ๊ายบายฮะ